สวัสดีครับ มาอยู่กับเจ้า เอ็ม พี วี สุดน่ารักนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถหนึ่งในดวงใจของพ่อบ้านแม่บ้านหลาย ๆ บ้านเลยนะครับ หลาย ๆ ครอบครัวคือเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวมาก ๆ นะครับ เราอยู่กับเจ้า Toyota Sienta นะครับผม คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม หนึ่งจุดห้า V นะครับ ตัวท็อปสุดเลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ได้ปีใหม่ด้วย ปี สองพันยี่สิบสอง แท้ ๆ เลยนะครับผม จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ผลิต สองพันยี่สิบสอง เลย เริ่มมาเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว minor นะครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วเขาจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจากโรงงานนะครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์โคมดำนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running แบบ แอล อี ดี นะครับผม ไฟตัดหมอกตรงรุ่นนะครับผม ล้อแม็กนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะครับผม ตัวนี้ยางเป็นยางติดรถนะ แต่เดี๋ยวราคาที่เราตั้งไว้เดี๋ยวไอคาเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับผม ตัวรถเป็นสีดำแท้จากโรงงานนะครับผม Option แบบดีมากลูกค้า Sienta เป็นรถที่แบบน่าใช้มากๆนะครับผม นี่นะครับ การพับเบาะของเขานะครับผม เขาสามารถปรับเบาะได้หลาย step เลยนะครับผม นี่พับแบบนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต สาธิตให้ดูนะครับ เขาสามารถปรับเบาะราบได้เลยนะครับผม ราบแนวเดียวกับรถได้เลย แบบนี้นะครับ แล้วก็โยกลงแบบนี้เลย ก็คือจะราบไปกับตัวห้องโดยสารเลยนะครับผม คราวนี้ต้องแบบสาธิตให้ดูนิดนึง เดี๋ยวกลัวลูกค้าไม่เข้าใจนะครับผม เพราะว่าบางคนบางคนก็ไม่ไม่ทราบนะครับว่า Sienta สามารถพับเบาะได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าปกติอ่ะหลายคนคิดว่ารถรถเจ็ดที่นั่งจะทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับผมก็คือสามารถลากไปกับห้องโดยสารเลยนะครับผม แล้วเราก็ยกเบาะตัวนี้กลับมาให้เป็นอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ อ่า อันนี้คือเอกลักษณ์ของ Sienta เลยนะครับ นี่เหมือนไม่มีเบาะหลังอยู่เลยครับลูกค้า เขาพับราบไปกับห้องโดยสาร และตำแหน่งที่นั่งของเบาะแถวกลางก็จะอยู่เหมือนเดิมด้วยนะครับผม นี่หัวน็อตไม่มีขยับนะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผม ประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะครับ ส่วนตัวผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม ถ้าเราขึ้นไปนั่ง นั่งได้สบายนะ ไม่อึดอัด เพราะว่าเขาปรับพนักพิงได้ นี่ห้องโดยสารกว้างมาก มีหน้าจอทีวีให้จากโรงงานนะครับผม แล้วก็มีแอร์แถวหลังให้ด้วยนะครับ ฝากไว้เลยลูกค้า คันนี้รถมือเดียวออกห้าง เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผม หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ Toyota จากโรงงานนะครับ touchscreen พร้อมกล้องถอยในตัวแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม จอแอร์เป็นจอแอร์ดิจิตอลนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless ปุ่ม push start นะครับ แล้วก็มีตัวประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ฝั่ง เป็นสวิตช์แยกตรงฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้เบาะหนังนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังเดินด้วยลวดลายด้ายสีขาวนะครับ แล้วตรงพนักพิงจะปักคำว่า Sienta ด้วยนะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่เครื่องยนต์นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับผมเป็นเครื่องบล็อกใหม่นะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผมรอยแต้มสีในห้องเครื่องอยู่ครบทุกจุด รับไปเลยเล้าๆนะครับผมลูกค้า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรียางใหม่ให้สี่เส้นนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่รับประกันภัยชั้นหนึ่งผมมี voucher ให้ลูกค้า สองหมื่น บาทนะครับราคารถจะเหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรียางใหม่ให้เหมือนเดิมแล้วก็จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Sienta นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆนะครับเป็นตัว Minor Change นะครับผมรถมือเดียวออกห้างรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัว V นะครับผมสวัสดีครับ